สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นของเล่นกันนี่มีตัวอะไรบ้างดูกันเลยอันนี้คือตัวพ่นไฟเอ้ยไม่ครับพ่นฟองเห็นไหมครับนี่ใส่ถ่านนะครับ อุ้ยอ๋อ เอาน้ำใส่อย่างนี้มันจะจุ่มเห็นไหมจะจุ่มแล้วมันก็เป่า นี่ วันนี้จะมาแกะกล่องเจ้าจระเข้นะครับ ครับ อ้าวจระเข้ไม่ได้สีเขียวครับอันนี้เป็นสีฟ้านะครับนี่ใส่ถ่านมาแล้ว นะ เฮ้ย ชนถอยนะครับจระเข้ชนถอย เดี๋ยวเราดูตัวอื่นบ้างนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ เจ้าสุนัข นี่เจ้าสุนัขนะครับนี่ต่อไปดูตัวอะไรกันต่อดี อันนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์คอยาว รู้สึกว่าถ่านจะอ่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นเจ้า fish นะครับก็เป็นเจ้าปลานั่นเอง นี่ปลาสีแดง นี่ buffalo นะครับก็คือเจ้าควาย นี่ก็ไดโนเสาร์นะครับ นี่ไดโนเสาร์ เดินสองขาเห็นไหมครับ อันนี้ก็วัวสีส้มนะครับ นี่ก็เจ้า zebra ก็คือม้าลายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ถ่ายไปก่อน เออฝังในกล่องยัง วางในกล่องคู่ เอา